จากกรณีของลูกหนังศรีตลาเตรียมเดบิวต์อย่างเป็นทางการกับวงไฮคีของค่าย จี แอล จี ในวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่กลับมีดราม่าร้อนระอุถึงเรื่องราวในอดีตของลูกหนังและก็ตัวศรัณยู คุณพ่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว กับการเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องการเมืองและก็การเรียกร้องอันนำไปสู่การรัฐประหารถึงสองครั้ง จนมีการติดแฮชแท็กแบนลูกหนังติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบว่าข้ามคืนกันเลยทีเดียว ล่าสุดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมในทวิตเตอร์นั้นก็ได้มีการติดแฮชแท็กแบนศรีตลา และก็แฮชแท็กแบนไฮคีขึ้นเทรนด์ตีคู่กันมา หลังจากที่ทางด้านของค่าย แอล จี แอล นั้นได้ออกแถลงการณ์ว่าจะดันลูกหนังศรีตลาต่อไป โดยมองว่าไม่สามารถให้ลูกหนังมารับผิดชอบการตัดสินใจและก็การกระทำในอดีตของคุณพ่อตัวเองได้นั่นเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือความรับผิดชอบของเธอ ทางค่ายนั้นก็ตัดสินใจที่จะไม่เปลี่ยนสมาชิกในวง และต้องการย้ำว่าการที่ลูกหนังบอกว่าคุณพ่อเป็นแบบอย่างของเธอนั้น ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่าลูกหนังมองคุณพ่อในฐานะหัวหน้าครอบครัว นักแสดงและก็ผู้กำกับ ไม่ได้กล่าวรวมไปถึงความคิดและก็พฤติกรรมทางการเมือง เป็นเหตุให้โลกทวิตเตอร์นั้นถึงกับร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งเพราะว่าภายหลังจากคำแถลงการของ แอล จี แอล กลับทำให้ชาวเน็ตไทยนั้นเดือดกว่าเดิม และก็ตำหนิว่าไม่ใช่แค่ตัวศรัณยูที่เข้าไปมีส่วนร่วมในทางการเมืองเท่านั้น แต่ลูกหนังนั้นก็ได้ไปมีส่วนร่วมกับกปปส.เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้นจึงทำให้มีคนดันแท็กแฮชแท็กแบนลูกหนังตามมา พร้อมกับประกาศวิธีการเข้าร่วมแบน เช่น การชักชวนกันไม่เข้าไปดูคลิปของวงไฮคีเพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มยอดวิว ไม่ติดตาม ไม่ follow คนในวง เพื่อที่จะให้แอปนั้นเรียนรู้ว่าเรานั้นไม่ฟังเพลงนี้ และจะไม่รันเพลงของวงนี้มาอีก ประกาศว่าจะไม่เอาทั้งวง ไม่ซื้อซีดีสินค้าและก็บัตรคอนเสิร์ตทุกช่องทาง หากร้านไหนที่รับพรีอัลบั้มของวง ก็จะแบนร้านที่รับพรีอัลบั้มด้วย เพื่อไม่ให้ยอดอัลบั้มขึ้น และจะทำให้ทางวงนั้นไม่ได้คะแนนงดติดตามในโลกโซเชียล ทั้งลูกหนังและสมาชิกคนอื่นๆของวงด้วย นอกจากนี้หลายคนก็ยังประกาศเป็นแอนตี้แฟน มีการทำภาพของลูกหนังสมัยไปร่วมม็อบกปปส.พร้อมข้อความทั้งภาษาไทยและก็ภาษาเกาหลี อย่างไรก็ตามคนก็มาวิเคราะห์กันว่าเหตุใดค่ายยังดันทุรังให้ลูกหนังนั้นได้ไปต่อ เพราะปกติแล้วในวงการเคป๊อปหากศิลปินทำผิดนิดเดียวอาจจะส่อแบนยาว โดยส่วนหนึ่งมองว่าค่ายเพลงยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนัก เป็นค่ายเล็กๆ การที่ลูกหนังนั้นมีกระแสนี้ก็น่าจะทำให้คนสนใจค่ายได้มากขึ้น สังเกตได้ว่าหลังจากที่ค่ายประกาศว่าจะไม่เอาลูกหนังออกจากวง สำนักข่าวทั้งเล็กและก็ใหญ่ของเกาหลีล้วนแล้วแต่มีการตีข่าวนี้กว่า สามสิบหก ที นั่นเป็นเครื่องการันตีว่าตอนนี้วงไฮคีเป็นที่รู้จักไปแล้ว แต่การเป็นที่รู้จักและได้รับการสนับสนุนหรือไม่ก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือค่ายก็คงอยากจะวัดดวง ถ้าไม่ไหวจริงๆ ถึงตอนนั้นค่อยถอดลูกหนังออก ก็ยังเรียกกระแสจากสื่อได้อีกละลอกหนึ่ง สมาชิกที่เหลือก็จะได้ไปต่อ เพราะว่ามีคนรู้จักวงนี้แล้ว นอกจากนี้ยังมีคนมองว่าต่อไปนี้ไม่ว่ากลยุทธ์ทางการตลาดของค่ายนั้นจะวางไว้อย่างไร ค่ายอาจจะต้องการไปตีตลาดเกาหลีและตลาดอื่นๆในต่างประเทศ โดยที่ไม่สนใจตลาดประเทศไทยก็ได้ และค่ายอาจจะปรับกลยุทธ์ใหม่ไปแล้วหลังจากที่เรื่องของลูกหนังนั้นดังขึ้นมา ดังนั้นเรื่องนี้นั้นก็ต้องตามดูกันต่อไป ทั้งนี้ชาวเน็ตกล่าวว่าอย่าดูถูกพลังซาแซงก็คือกลุ่มแฟนคลับที่ต่อต้าน และคิดว่าคนที่สนับสนุนสมาชิกคนอื่นในวงจะสนับสนุนลูกหนัง เพราะทำวงเป็นขี้ปากชาวบ้านตลอดเวลามองแล้วไม่เห็นอนาคต มีอนาคตเดียวก็คือนูกูไม่เป็นที่รู้จัก